วันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ และให้รายละเอียดแก่เจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ส่วนบริหารกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรุงเทพมหานคร ที่ได้มาสำรวจจุดบริการน้ำแร่เพื่อประชาชน ชุมชนวัดประตูสาร และสำรวจความคิดเห็น ความพึงพอใจของประชาชนที่ได้ใช้บริการน้ำแร่ จากจุดบริการน้ำแร่ของโครงการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน ณ จุดบริการน้ำแร่ ชุมชนวัดประตูสาร